สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
วันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะวันนี้มาแบบว่าเซ็กซี่นิดนึงนะคะเพราะว่า
ค่ะวันนี้แบบว่า
ต้อนรับแบบว่าช่วงฝนโปรยปลายแบบนี้ค่ะแม่โอ
อะไรคะ โอ้โห ฝนนะคะก็ยังมาเหมือนเดิมค่ะน้ำจะท่วมไหมจ๊ะ
้ ใช่แล้วบาง ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าสุขภาพเราต้องแข็งแรงค่ะ
ค่ะกับ DB9 นะคะเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะมีสมุนไพรถึง9ชนิดค่ะรับประทานวันละ2เม็ดเท่านั้นมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งค่ะซื้อ1 กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมคอลลาเจนอีก5ซองคุณจ่ายเพียง990
ค่ะ อืม
บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ2กระปุกแถมฟรี4กระปุกแถมคอลลาเจนอีก10ซองกาแฟงาดำอีก10ซองคุณจ่าย
ค่ะ
1,800 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะซื้อ4กระปุกแถมฟรี8กระปุกแถมคอลลาเจนอีก20ซองกาแฟงาดำอีก20ซองคุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นนะคะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ 026669456 นั่นเองค่ะสแกน
ค่ะ
QR Code หรือว่า add ไลน์มาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะแต่ที่สำคัญเลย
ใช่ โอ้
ส่งฟรี
ฟรีทั่วประเท
ถูกต้องนะคะย้ำนะคะว่าเราส่งฟรีทั่วประเทศนะคะไม่เสียค่าส่งค่ะ
ศ ค่ะ จริง
และโปรโมชั่นของเรานี่ปังมากจริงๆนะคะเพราะว่ายิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งได้ของแถมเยอะนะคะแบบทวีคูณเลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
กินได้ทั้งครอบครัวนะคะเพราะเน้นย้ำกันอีกทีว่าสุขภาพสำคัญจริงๆค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะจะมาดูหนุ่มหล่อช่อง7ค่ะ
อืม
เรียกว่าเป็นพระเอกสายบูที่มาแรงจริงๆนะคะน้องบิวณัฐพลค่ะตอนนี้นอกจากละครแล้วนะคะเขาก็มีภาพยนตร์เรื่องอมตะพันสยองเป็นหนังเกี่ยวกับแบบว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยแม่จริงๆทุกท่านสร้างมาแบบถ่ายมาประมาณ
อืม ค่ะ อื ม
2-3 ปีแล้วนะคะจะได้ฉายเร็วๆนี้
ค่ะ
รวมไปถึงมีหนังอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็ยังเป็นแนวแบบบูบูขลังขลังเวทมนต์คาถาค่ะเรื่องมนต์ดำสั่งตายค่ะ
อืม ค่ะ
งานนี้นะคะหนุ่มบิวเขาจะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้แบบว่าเป็นพระเอกขายดีขนาดนี้เอาเป็นว่าไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ครับผมก็จะมีหนังหนึ่งเรื่องที่กำลังจะ on กำลังจะเข้าโรงเนาะ <laughs> ใช้คำว่า
จะเข้าโรง <laughs> ติดละครเนาะ
on air ติดละคร เป็นหนังเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรกของบิวครับก็จะเป็นเรื่องอมตะพันสยองครับ
เออ อืม
ครับก็วันที่21กันยายนนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อืม ใกล้แล้วด้วย
ใช่ครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องที่เราถ่ายทำเสร็จแล้วเป็นเรื่องมนต์ดำสั่งตายครับเป็นหนังผีอันนี้ก็
อืม อืม
ยังไม่มีกำหนดเข้าโรงครับครับแต่ถ่ายทำเสร็จแล้วครับสงสัยผู้กำกับเขาจะชอบผม
อืม <laughs> เรามีเสน่ห์ว่างั้น
ใช่มันจริงๆเราเป็นคนที่เล่นได้ทุก character มากกว่าเราไม่
อ่า
เกี่ยงต้องว่าต้องเป็นพระองค์พระเอกอะไรอย่างนี้
อืม อ่า
เขาก็เลยแบบเห็นว่าเอ้ยน้องคนนี้บทนี้น่าแบบน่าจะอ่านแล้วนึกถึงเราเขาก็เอาเราไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฟังชื่อเรื่อง
เรื่องแรกก็ พลิก character เลย
เออ
ใช่ครับจากเห็นเราคาบในละครอีกแบบก็มาเจอหนังนี่ก็คืออีกแบบเลยฮะ
เออ อืม
แต่บอกไม่ได้ต้องติดตามชมครับจะเจอบิวแบบทรงแบบ bad bad
โอ
ดุๆเลย
้ เออ
ฮะ
แล้วปกติไม่แบดเหรอเออ
จริงๆก็ไม่ดุหรอกเป็นคนน่ารักสนุกครับคือจริงๆเราเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วแล้วพอเราได้ไปเล่นหนังมีโอกาสได้ไปเล่นหนังเนาะเราก็พยายามจะทำให้เต็มที่แล้วก็พยายามจะดีไซน์ให้มันแตกต่างกับละคร
แบบเราก็มาสายละครเนาะ เออ อืม
เพราะเราก็เล่นละครมานานแล้วเหมือนกัน
เออ
แล้วก็พอไปเล่นหนังเนี่ยมันก็เลยแบบ ติดละครไป
เออ
เขาก็คอยให้ผู้กำกับบอกครับก็แบบพี่ถ้าผมแบบดูเหมือนละครเกินไปหรืออะไรคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่บอกผมนะ
อืม
บางทีแบบเราอาจจะไม่รู้ตัวก็บอกเพื่อนๆด้วยว่ามันเป็นคำพูด
อืม
dialogue ที่ พูดออกมามันก็จะแบบมันเหมือนว่า มันใช้ถ้าเป็นหนังก็จะอารมณ์เนี้ยเหมือนเราคุยกันแบบเนี้ย
เออเออเออ
แต่ถ้าเป็นละครมันก็จะอีกอย่างอ่ะนี่ผมอัด
มันจะเล่นใหญ่กว่าปะ
มันจะเป็นแบบ เออ มันจะแบบไม่มีแบบ เอออหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบกลายเป็นแบบผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะจริงๆผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่มันมีเส้นบางๆที่มันต่างกันน่าจะเป็นความเรียว
เออเออเออ
ความเรียวความจริงมากกว่า
อืม
และอีกอย่างละคร บางคำพูดมันก็พูดออกมาไม่ได้
อ่า
แต่หนังนี่
อ่าแต่หนังคือไปได้เต็มที่เลย
ได้หมดเลยเต็มที่เลยแล้วมันก็ เหมือนชีวิต
อืม
ที่เราใช้จริงๆประจำวันจริงๆอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะง่ายกว่ามั้งฮะอ๋อมันจะชัดกว่าใช่ไหมฮะ
อืม อืม
อันนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมเล่นออกมาเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่ได้ไปโฟกัสกับจุดนั้นเลยเราก็แบบปล่อยเต็มที่เพราะมันรู้สึกว่ามันต้องใช้ความเป็นธรรมชาติมากที่สุดสำหรับหนังก็เลยแบบปล่อยไปเต็มที่แต่ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องมาดูวันที่ 21 กันยายนนี้อมตะพันสยองครับจริงๆผมก็พยายามที่จะแบบรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้ครบถ้วนที่สุดมากกว่าไม่อยากจะปล่อยหรือว่าไม่อยากจะแบบช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเก็บทุกเม็ดทุกซีน
อืม
ครับก็นี่ก็คือแบบนั่นแหละจุดประสงค์ที่มองว่าเราควรจะเป็นอย่างนั้นได้แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะมีแบบว่าปล่อยไปบ้างแบบอะไรไปบ้างเพราะแบบอาจจะแบบ ถ่ายไปแล้วเกรงใจแบบไม่อยากเอาใหม่เขาผู้กำกับอาจจะบอกได้แล้วแต่เรารู้สึกว่ายังไม่ได้
แต่เราก็เกรงใจ
แล้ว เราก็เกรงใจไม่อยากเอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบพยายามที่จะแบบว่า นั่นแหละพยายามที่จะเยอะขึ้นนะ
เออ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 
<laughs> ไม่ใช่
พยายามจะเคี่ยวกับการแสดงตัวเองมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอันไหนรู้สึกยังไม่โอเคเราก็จะกล้าพูดแล้วว่าพี่ผมขอใหม่อย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
อืมนะคะสุดยอดจริงๆนะคะแล้วตัวจริงก็น่ารักมากนะคะแม่อืม
สุดยอด ใช่ค่ะเอามาอีกนะคะ คุณพ่อลูกสองค่ะ โจ๊กโซคูค่ะ เขาบอกว่ารับนะคะว่าตอนนี้ทำเพลงประกอบซีรีส์ภาพยนตร์นะคะ
นี่
เขาก็บอกว่ายากยากยากกว่าเดิม เพราะว่าหลังจากห่างหายไปนะคะ เขากลับมาทำเพลงประกอบนะคะ กับซีรีส์เรื่องภารกิจฮาแหกเกาะนะคะ
อ่า อ๋อ
เขาบอกว่าเป็นคนที่แต่งเพลงตามอารมณ์ตัวเองแต่งครั้งแรกไปอัดคิดว่าไม่พอใจ
ค่ะ
แต่งครั้งที่สองไปอัดก็อ่ะเพลงที่สองแล้วกันนะคะ
อืม
ก็เลยบอกว่าโอ้โหมันยาก แต่นะคะแฟนคลับของโจ๊กโซคูนะคะ รอค่ะเขาบอกว่าไม่เกินรออีก 2 เดือนค่ะ เขาจะมีซิงเกิลใหม่นะคะ
อืม
ที่ทำกับคู่สิงโตนำโชคค่ะ
ว้าว
ขวานบิน
ขวัญบิน
โอ้ ยังไงนะคะ เดี๋ยวต้องฟังนะคะ และอีกอันหนึ่งเขาก็บอกว่าลูกก็ร้องเพลงเก่งเต้นเก่งนะคะ
อ่า
จะมีการออกเพลงนะคะ กับลูกหรือเปล่าเขาก็บอกว่านั่นเป็นเรื่องอนาคต
อืม
แต่ตอนนี้ที่แบบว่ากิจกรรมร้องเพลงกับเต้นกับลูกเนี่ยเป็นแบบกิจกรรมภายในครอบครัวที่ภรรยาเป็นคนคิดนะคะ
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังความสนุกเฮฮาภายในครอบครัวนี้ค่ะ
เพลงนี้มันจะยากตอนแต่งฮะแต่เพลงผมส่วนใหญ่ร้องง่ายหมด
อืม
จะไม่ทำเพลงแบบร้องยากๆ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตอนแต่งมันยาก เพราะว่ามันตามใจชอบไม่ได้
ค่ะ
ปกติเราแต่งเพลงเองมันง่าย แต่ว่าแต่งเพลงให้ละครให้หนังมันยาก
ค่ะ อืม
เราจะต้องทำให้ มันตรงกับเนื้อเรื่องอะผ่านเลยสำหรับเพลงนี้ แต่ว่าก่อนเพลงนี้ผมแต่งอีกเพลงไว้
อา
แล้วไม่ผ่านตัวเอง อัดแล้วอะไรเสร็จแล้วเราก็ทิ้ง
โอ้
พอคิดว่าถ้าส่งไปคิดว่า ยังไม่ดีพอ
อืม
ก็เลยทำเพลงไอ้ฮาแหกเกาะนี้ออกมา
ค่ะ
แล้วส่งไปเป็นอันที่หนึ่งแต่จริงๆเป็นอันที่สองของเรา
อันที่สองของเรา
ส่งไปอันที่หนึ่งแล้วก็ผ่านเลย
อืมแล้วอันเพลงนั้นก็คือทิ้งไปเลยเหรอคะพี่
ครับ ทิ้งเลยครับ
โอ้ อืม
ว่ามันใช้อะไรไม่ได้ ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
อืม
ก็เร็วๆนี้ก็จะมีข่าวดีก็คือจะต้องหายคิดถึงแหละ
อา
เพราะว่าผมจะปล่อยให้แบบอย่างเป็นทางการเป็นเพลงซิงเกิลใหม่ แล้วก็เป็นสไตล์ของโจ๊กโซคูลอย่าง 100%
ในรอบกี่ปีที่
ไม่นานนะไม่นาน
ไม่นานอืม
ไม่นาน ในเพราะว่าเพิ่งไอ้ขวานบินอะไรก็เพิ่งปล่อยไปไม่นานปี2 ปี
อา
ปีเดียวหรืออะไรประมาณนี้
อืมอันนี้คือปล่อยมา
โจ๊กโซคูครับ
โจ๊กโซคู
เหมือนขวานบินก็จะเป็นโจ๊กโซคูกับสิงโตนำโชค แต่อันนี้ก็จะเป็นคนเดียวก็จะ
ค่ะ อืม
พี่โตเขาก็ ไปเจอกันในคอนเสิร์ตเอาใช่ครับเพราะว่าเคยลองทำแบบไม่เหมือนตัวเองแล้ว
อืม ค่ะ
ไม่ work
อา
เราจะต้องทำ รสชาติอาหารที่คนเขาชอบกินร้านเรา
ๆอา
เวลาเขามารอหน้าร้านแล้วเขาต้องได้กินรสชาตินั้น
อืมอีกนานไหมคะกว่าจะได้แบบชมแบบเป็นทางการได้ฟังเป็นทางการไม่นาน
ไม่นานครับ ประมาณแบบ ไม่เกิน2 เดือนอะไรประมาณนี้ครับไม่มีจ้ะ
อย่างเงี้ยไม่มี <chuckles> เออ
ไม่มีเพราะว่า ยังนึกไม่ออกว่ามันจะรวมกันยังไง
<chuckles> ก็หลายคนอาจจะอยากเห็นเพลงที่แบบ featuring กันกับลูกสาว
ใช่ก็ มีคนถาม ในอนาคตไม่แน่
ค่ะ อืมอ่ะตอนนี้ถามถึงน้องยี่หวาด้วยเวลาแบบว่าเขาชวนพี่โจ๊กมาทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยพี่โจ๊กชวนเขาหรือว่าเขาชวนเราอะเวลาเต้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันอะพี่
จริงๆมันเป็นกิจกรรมครอบครัวฮะที่แบบว่าเราจะต้องทำคอนเทนต์มาป้อนให้แฟนๆเรื่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เป็นภรรยาที่ชวนให้ผมมาเต้นเป็นผู้หญิงอ่ะเป็นภรรยาที่ชวนแล้วเราก็ไม่ค่อย
อืม
ในครั้งแรกเราก็ไม่ค่อยเต็มใจ
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่า คนมันจะตลกเหรอเขาจะชอบเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
พอทำไปก็ยาวเลยติดใจ
อืมอืมอืม
เพราะรู้สึกว่าเราก็สวย
<chuckles>
ภรรยาจะเป็นคนซื้อเสื้อผ้ามาให้เลือก
โอ้
ซื้อวิกซื้ออะไรมาให้เลือก
ค่ะ
เราไม่เคย request
อา
แต่เราจะมีสิทธิ์เลือก
อา
ว่า เอาชุดนักเรียนดีกว่า
อ่า
เอาวิกชมพูดีกว่า
ค่ะ
ยังไปสุดได้อีกกว่านี้
ได้อีกกว่านี้
ยังไปอีกกว่านี้เพราะตอนนี้แบบว่ามี หนูก็มีแฟนคลับเหมือนกันไม่ใช่แค่ลูกไม่ใช่ลูกของหนูแต่หนูอะ
อ่า หนู
หนูก็มี
อืม
ของหนูเพราะนั้นเราก็ต้องดูแลแฟนคลับต้องไป
ค่ะ
อัพขึ้นไปอีกให้แบบสวยอีก
อ่า อืมอ๋อมันเกิดการเกิดเป็นแฟนดอมขึ้นมาของเราเองของหนู
ใช่มีแบบเมนแบบเป็นเมนเราเป็นเมนอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างเขาชอบอะไรในตัวเราเขาบอกไหมคะมีไหม
<laughs> เขาชอบว่าความจริงจัง
<laughs> เออ
ความจริงจังว่า
เออ
เต้นจริงจัง
ค่ะ
เหมือนซ้อมหนัก
อืม
แต่ก็หนักแหละ
เออ <laughs> นานไหมคะกว่าจะได้คลิปหนึ่ง
ครับ คลิปหนึ่งก็นานขึ้นเรื่อยๆฮะ
เออเออเออ
เพราะมันเหมือนมันเต้นยากขึ้นเรื่อย
อืมเหมือนเพราะเราจริงจังกับมันมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ๆครับ ครับได้ครับก็ก่อนอื่นนะฮะก็ฝากYouTube ของลูกเนาะช่องบราธิดา
อืม
นะครับแล้วก็พวก TikTok IG อะไรลูกก็มีของตัวเองนะไปหาได้ส่วนตอนนี้ที่สำคัญที่สุดเลยคือภารกิจหาแหกเกาะ Comedy Island
ค่ะ
ของ Prime Video 31 สิงหาคมนี้ตอนแรก
ค่ะ ค่ะ
หลังเที่ยงคืนปุ๊บมาเลยนะ
เออ
เพราะฉะนั้นก่อนเที่ยงคืนอ่ะ ต้องสมัครแล้ว
นี่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะ
ใช่นะคะแล้วภรรยาของเขาตัวจริงคือสวยมาก
สวยมากจริงๆอ๋อ
สวยจนนึกว่าเป็นลูกอีกคนนึงอ่ะ ลูกสาวสองภรรยาหนึ่งนะคะไม่ภรรยาไม่สองนะ
ค่ะ ไม่สองไม่สองไม่สองหนึ่ง
ถ้าสองก็หัวแตกนะคะคุณโจ๊ก
ยี่หวากับยูจินนะคะเขามีแฟนค่ลับด้วยนะเด็กสองคนนี้
ใช ถูกต้องนะคะ